ทุกคนจาก Max Value นะครับ อันนี้เป็นอาคาร สี่ นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คาเฟ่เนาะ Coffee and Bakery นะครับ แล้วด้านหลังครับมีนะครับ โรงอาหารแห่งความลับนะครับ อาคาร สี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เพราะว่าเห็นช่วงนี้น่าจะ เอ่อ เด็กๆหาโรงอาหารไม่เจอเนาะ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ยังว่างนะเด็กๆครับ ก็ยังไงมาใช้บริการตรงนี้ได้นะ นี่ครับ ก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็มีอยู่ สี่ห้าร้านนะครับ ครับ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ร้านขนม แล้วก็ร้านน้ำนะครับ เรียนเชิญครับ